เออ ฝันว่าภาวนา เอ่อ บอกว่าอุบอกว่า เมื่อคืนภาวนามันปวดขามากหนูก็เลยเปรียบเทียบขา กับที่ใจขาเจ็บ แต่ใจเฉยๆไม่เจ็บ แต่มีอีกอย่างที่มันทรมานสักพักหนูเห็นขาตัวเองขาดไปพอขาขาดไปขามันไม่เจ็บ มีแต่ใจหนูเองที่ไม่อยากเสียขาก็นั่นแหละมันถึงเจ็บที่ใจไง <laughs> เพราะใจเราเกี่ยวเราคล้องอยู่นะคะเพราะเราไม่ได้แยกว่าขาก็คือขาจิตก็คือจิต เขาแยกให้เห็นนะธรรมะเขาแยกให้เห็นระหว่างจิตก็เป็นตัวของจิตต่างหากไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับขาเพราะขามันไม่มีการรับรู้ แต่ธรรมะท่านอยากให้รู้ว่าสิ่งที่มีการรับรู้อารมณ์ต่างๆนั้นก็คือจิตเรานี่เองที่มันมากระทบกระทบจากไหนน่ะ กระทบจากวิญญาณหูวิญญาณตาวิญญาณจมูกอย่างนี้ใช่ไหมหูตาจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละที่มันมีวิญญาณแล้ววิ่งรวมเข้ามาสู่ใจนะคะเพราะฉะนั้น ท่านพยายามให้เห็นแต่ตัวเราอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าอุ้ยกุยขาขาดออกไปแล้วแทนที่เราจะทิ้งเพราะว่าการภาวนาเราภาวนาเพื่ออะไรแม่พยายามบอก เพื่อชำระจิตใช่หรือไม่ชำระจิตดูจิตอ่าในที่นี้หมายถึงว่าชำระอะไรล่ะเราก็มาคิดแต่ผิวเผินเกินไปว่าชำระว่าวันนี้กูทำบาปหรือยังวันนี้กูทำชั่วหรือยังมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ดูให้มันลึกเข้าไปจิตจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะภาวนาจริงๆท่านจะดูว่าจิตที่แท้จริงมันไม่ได้มารับอารมณ์อะไรก็เหมือนหลวงพ่อสมพรท่านเคยพูดไงที่ก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งเปรียบเหมือนจิตเนี่ยเอาไปวางคลุกขี้ฝุ่นน่ะ ขี้ฝุ่นมันติดขึ้นมาสิ่งเหล่านั้นแหละคือสิ่งที่มากระทบสิ่งที่เป็นอารมณ์ที่เราเก็บเกี่ยวเอาไว้ แต่พอมันไหลทิ้งออกไปหมดแล้วเนี่ยหรือชำระล้างออกไปหมดแล้วมันก็เหลือก้อนน้ำแข็งอยู่ก้อนเดียวที่ใสสะอาดจิตก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันอ่าเหมือนที่แม่ เอ่อเคยพูดให้ฟังอ่ะหลวงปู่สอบอกแม่ว่าอยากเห็นน้ำใสไหมอยากเห็นเจ้าค่ะกวาดจอกออกเจ้าค่ะอ่ะเราก็กวาดสิ่งต่างๆออกคำว่ากวาดออกไม่ใช่ขยะในใจอย่างเดียวนะคะ มันหมายถึงร่างกายเราด้วย สังขารเนี่ยเป็นภาระ สังขารนี่เป็นสิ่งที่จิตมาอาศัยอยู่เท่านั้นนะ แต่จิตเป็นสิ่งไม่ตายนะ พอสังขารมันตายขาดออกก็ตามขาขาขาดออกแขนขาดออกหัวกระเด็นออกจิตมันก็ยังเหลืออยู่นะคะเพราะนั้นแม่ตะวันบอกกับทุกคนเสมอเวลาที่มีผีเข้าหรือใครก็ตามที่มาให้แม่ตะวันช่วยแม่ตะวันคุยกับผีถ้าเราจะเป็นคนมีปัญญา เราจะนั่งสังเกตและนั่งฟังเวลาแม่ตะวันคุยหรือสอนผีแล้วมีคนมานั่งฟังแต่พวกเราไม่ค่อยจะฟังเพราะพวกเราไม่ค่อยจะสนใจและพวกเราก็ชอบคุยกันเวลาแม่ตะวันทำทั้งทั้งที่การทำนั้นต้องใช้สมาธิระดับสูงมากเพราะว่าไหนจะคุยกันไหนจะแยกจิตระหว่างฟังคนคุยกันไหนจะแยกจิตระหว่างฟังร่างคุย วิญญาณคุยนะคะเพราะเราใช้หูตาจมูกลิ้นกายใจทั้งภายในและภายนอก แต่พวกเรากลับไม่เอามาเป็นอารมณ์ในการ ใช้คำว่าพิจารณาไม่อยากใช้คำว่าวิปัสสนาเพราะว่าพวกเรายังไม่ถึงคำนี้ดีกว่านะคะ ถ้าเราพิจารณาเราจะรู้เลยว่าโอ้สังเกตสิคะว่าเขาทำอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ อ่าทำไมเขาไม่หลับนั่งหลับหูหลับตานะเห็นไหมคะ ก็แม่บอกเสมอว่าผีมันไม่มีรูปร่างไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีแขนไม่มีขาเราก็เหมือนกันแขนขาหลุดไปจิตมันยังอยู่เพราะนั้นดูที่ตัวจิตค่ะ แต่นี่เรารู้แต่ว่าเราห่วงจิตเราไม่อยากขาดแขนเราไม่อยากขาดขาก็เพราะอะไรล่ะ เพราะเรามีอุปทานขันธ์นั่นเอง ว่าเรายังติดยึดว่านี่คือขากู นะคะ ลองฟังให้ดีพิจารณาให้ดีเพราะว่าจะเทศสักกี่ครั้งจะพูดสักกี่พันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งแม่ก็พูดเรื่องเดิมๆนี่แหละ เพราะมันเป็นธรรมะ อันเดิมของพระพุทธเจ้าเราจะหลบหลีกจากไปอันใหม่ไม่ได้เลยเพียงแต่ว่าช่องทางที่จะเข้าสู่หาจุดธรรมะของแต่ละบุคคลนั้นน่ะ มันต่างกันก็เท่านั้นเองค่ะ อ่าแม่จะพูดอีกส่วนหนึ่งนะคะไหนๆก็ได้พูดต่อมาแล้ว ถึงบอกว่าเป็นธรรมะตัวเดิมนะ เอ่ออุอาจจะไม่ไม่ได้คลุกคลีแม่ตะวันมากเท่ากับพี่พรนะคะหรือน้านายนรอน ทีนี้น้านายนรอนพี่พรเนี่ยได้อะไรจากแม่ตะวันบ้างอันนี้ก็เก็บไปพิจารณานะ นะคะ หรือคุณเปลวอย่างเงี้ย ต้องพิจารณานะเวลา อย่างพี่โดยเฉพาะพี่พรบอกว่าโอ้ยอย่าทำเลยพี่เวลามีคนของเข้า เวลามีคนถูกมนต์ดำเวลามีคนผีเข้า เขามาให้แม่ตะวันเอาออกให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็วิ่งมาพี่พรด้วยความที่สงสารแม่ตะวันแล้วก็จะบอกว่าอย่าทำเลยพี่โหเห็นทำแล้วเหนื่อยมากเห็นทำแล้วมันเป็นอย่างโน้นมันเป็นอย่างนี้นะคะ ที่จริงถามว่าเหนื่อยไหม อะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ช่วยเขามันไม่เหนื่อยนะคะมันไม่เหนื่อยหรอกมันอยู่ที่ความตั้งใจ เหมือนหมอที่ช่วยเราอะสังเกตดูสิหมอทางโลกอะนะ หมอไหนที่ทำด้วยใจเขาจะไม่เหนื่อยเขาจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้อเอื้ออาทรเราทุกอย่างกับหมอที่ทำตามหน้าที่ ก็จะมีแฟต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 บ้างนะคะอ่ากระแทกแดกดันบ้างเงี้ยเราดูออก แล้วความสุขมันได้ต่างกันไหมมันก็ต่างกัน ทีนี้ ทุกครั้งที่ผีเข้าเนี่ย เอออย่างคุณเปลวเคยชอบถามผีบ่อยๆไหนลองนั่งลองนั่งฟังสิเวลาถามผีจะรู้สึกยังไงอ่ะมันจริงไหมผีที่มาเข้าเนี่ยมันเป็นผีจริงไหมอย่างเงี้ยอ่าพรเหมือนกันนะคะ เราเห็นทั้งผี นะเห็นทั้งลูกเทวดา นะ เห็นเห็นทั้งอสุรกายมันมากกว่านั้นนะคะซึ่งของเรานี่สามารถมีผู้พิสูจน์ได้คือมีเป็นพยานด้วยกันหลายๆคนมันมันไม่ใช่อุปทานหมู่ใช่ไหมคะแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็ยังเปิดสถานที่ให้เราสำหรับดูแลคนเนี่ยหลวงปู่คำสุขญาณสุขโข เอ่อแล้วก็หลวงปู่สมยศ นะคะ สิริจันโทอย่างนี้เป็นต้นท่านก็รู้อยู่หลวงพ่อสนั่นท่านก็รู้อยู่บอกให้สั่งให้ช่วยคนนี้คนนี้เป็นบางครั้งบางคราวไปอย่างเงี้ย เพราะอะไรอ่ะเพราะเรารู้โรคท่านบอกว่าเรารู้โรคแล้วเราไม่รักษาเขาเนี่ย มันก็เหมือนกับไม่ได้ช่วยชีวิตเขาแต่ทีนี้เวลาที่แม่ตะวันถามผีทุกครั้งและแม่ตะวันก็สอนพวกเราทุกครั้งว่า สังเกตไหมเวลาผีมันเข้าคนปุ๊บเนี่ย ทำไมมันต้องเข้าคนเพราะคนมีแขนมีขา มีผีมันเข้าหมาไหมอ่ะ ฮะ มีผีมันเข้าสิงงูไหม อ่ะผีที่เป็นคนน่ะ มันมีไหมคะ สังเกตสิ ทำไมมันต้องสิงคนล่ะ มีไหมผีเข้าไปสิงหมาแล้ววิ่งงืองางามีไหมไม่มี ใช้ปัญญาสิคะคิด เพราะจิตวิญญาณทุกดวงน่ะมันอุปทานขันธ์ของมันน่ะอุปทานร่างกายของมันว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ พอผีงูมาเข้าคนมันก็เลื้อยเพราะอุปทานขันธ์ของมันมันคิดว่าร่างกายของคนนี้เป็นงู เห็นไหม พอมันนึกได้มันก็ลุกขึ้นนั่งได้ เป็นแขนเป็นขาได้ อย่างนี้เป็นต้น หมาก็เข้าคนก็เหมือนกันก็เห่าก็หอนแต่พอนึกขึ้นได้มันก็โอ้นี่ร่างคนนี่หว่ากูเข้าร่างคน มันก็พูดได้ เห็นไหม เออแต่แท้ที่จริงแล้วคำว่าจิตเนี่ยไม่ว่าจะจิตหมาจิตแมวจิตงูจิตอะไร จิตดวงเดียวกันหมดค่ะเพราะจิตพวกนี้ก็ต้องไปอุบัติขึ้นไปจุติขึ้นณที่ใดที่หนึ่งบางทีก็เป็นคนบางทีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไปก็มี เหมือนเราเหมือนกันของของคนบางทีก็ตายไปไปเป็นงูไปเป็นแมวไปเป็นหมาไปเป็นหนูก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระท่านถึงชอบพูดว่าไม่ว่าจะเป็นผีไทยผีฝรั่งผีอเมริกาผีเวียดนามเวลาเจอกันจริงๆนักปฏิบัติเขาไม่นั่งมานั่งพูดนักภาวนาเขาไม่นั่งพูดภาษาไทยจิตเนี่ยมันรู้ด้วยจิตของมันเองจิตคุยด้วยจิตเองมันรู้เรื่องกันหมด นะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอ้าวผีเป็นอะไรมาถูกแทงตายเหรอใครพรจำได้ที่อยู่บุรีรัมย์คนนึงที่ถูกแทงตายร้องเพลงงึกงักอืม มันจิตได้จิตสุดท้าย เห็นไหมคะ ตายเพราะถูกแทงรู้แต่ว่าเจ็บท้องแต่ไม่รู้ว่าเจ็บเพราะอะไร เห็นไหมคะ ในที่สุดพอเรามาบอกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็ถึงได้ รู้แม้แต่รู้มันก็ยังเมาอยู่จิตสุดท้ายมันยังเมาอยู่นี่แหละครูบาอาจารย์ถึงให้ฝึกจิตสุดท้ายว่าจิตเราจะจับอยู่ตรงไหน นะคะจิตเราจะจับยังไงมีสติรู้อยู่หรือไม่นะคะมันจะมี คตินิมิตน่ะมันจะเกิดขึ้นว่าเราจะไปไหนยังไงอ่ะก็อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้แหละที่ห่วงที่ให้เราฝึกกันเพราะอะไรถ้าเราฝึกแบบไม่มีเป้าหมายนะมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะเราหาเป้าหมายของเราไม่เจอแม่ถึงบอกหาตัวตนตัวเองให้เจอเสมอนะคะหาให้เจอ